ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านทุกคนนะครับและลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ วันนี้ส่งงานอยู่2กระบอกนะครับ และอีกกระบอกหนึ่งก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ นั้น มารีวิวก่อนนะครับคือว่า ยังไม่ได้ใส่ปีกค้างคาวนะครับแล้วก็ไกเซฟนะครับตอนนี้รออะไรอยู่นะครับ ครับสำหรับกระบอกแรกนะครับที่ทรงงานนะครับจะเป็นทรงยกยิงนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายไม้ประดู่นะครับ เป็นทรงยกยิงนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลายสวยนะครับไม้ประดู่เนาะตัดลายด้วย ไม้กระพี้เขาควายนะครับตัวนี้นะครับ ยกยิงนะครับ <coughs> สำหรับรางก็จะเป็นรางนี่นะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนาะ สวยนะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมตัวนี้ จากค่าย F-Man นะครับตัวนี้จะเป็นสีออกดำด้านนะครับสวยมากตัวนี้นะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมตัวนี้เนาะ ช่วงชักอยู่ที่75นะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมนะ ไกก็เป็นระบบไก เซฟนะครับเซฟนกเนาะ ยึดน็อตด้านบนนะครับตัวนี้ สำหรับรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมกระบอกพันสายสาย PE แล้วก็ลูกดอกอีก2ลูกนะครับแล้วก็ยางมัดพร้อมยิงเลยครับ ไปถึงก็ยิงได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะรางก็กัดลดน้ำหนักปลายนะครับตัวนี้เนาะ ทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับรางตัวนี้นะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้ากล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะ จะมีรูตรงกลางนะครับตัวนี้เนาะ สำหรับรางมะเฟืองเหลี่ยมตัวนี้ แข็งแรงนะครับรับยางได้2-3 เส้นนะครับ สำหรับรางตัวนี้นะครับ เป็นสีอโนไดซ์นะครับดำด้านนะครับสวยมากครับ ไม่มีหลุดลอกง่ายนะครับตัวนี้เนาะถ้าใช้งานนะครับ ตัวนี้เนาะสีอโนไดซ์นะครับ เกือบอโนไดซ์นะครับ สำหรับกระบอกนี้อยู่ที่ 3,000 นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ 3,000 เนาะ ค่าจะส่งอีก200 บาทนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ สำหรับกระบอกต่อไปจะเป็น <coughs> ทรงมือสอดนะไอ้ทรง กำคอนะครับพูดผิดนะครับทรงกำคอเนาะ ตัวนี้แกะลาย checker นะครับแกะลายเจ้ามือนะครับแกะลาย checker นะครับ ตรงคอนะครับแกะลาย checker นะครับ นี่นะครับผมให้ดูลักษณะใต้ท้องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ฝังด้วย กรงไกอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นไม้ฮกฟ้านะครับ ไม้ฮกฟ้า ลายสวยนะครับไม้ฮกฟ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับดูลวดลายนะครับไม้ฮกฟ้าสวยมาก กระบอกนี้ก็จะเป็นรางมะเฟืองเหลี่ยมเหมือนกันนะครับเนาะ ชัก75ทิ้งปลาย35นะครับ ปีก roller ลูกปืน50เซนนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับราง ตัวรางตัวนี้นะครับ กำคอกระบอกนี้ อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับค่าจัดส่งอีก200 บาทตัวนี้นะครับ ก็เป็น 3,700 บาทสำหรับกำคอ รางอลู เหลี่ยมไอ้รางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับตัวนี้เนาะ อย่ากลมกลืนเลยนะครับถ้า ไอ้ติดกับไอ้ พันท้ายไม้ฮกฟ้านะครับกลมกลืนกันเลยนะครับ ดำดุนะครับ ออกดำดำดุดุนะครับตัวนี้เนาะ <coughs> ครับ สำหรับกระบอกต่อไปนี่ก็ลูกค้าก็จองไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้ฮกฟ้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ เคลือบไอ้ ทิกออยไป1รอบนะครับเดี๋ยวจะเคลือบอีก1รอบเนาะ ตัวนี้นะครับ ไม้ฮกฟ้าแกะลาย checker ตรงคอนะครับ กระโจมมือนะครับ ตัวนี้เนาะ ฝังด้วยกรงไกอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับลักษณะใต้ท้องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรางไม้นะครับ รางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ รางก็จะเป็นรางไม้ฮกฟ้าเหมือนกันตัวนี้นะครับ ฝังทองเหลืองนะครับ ช่วงชักอยู่ที่75นะครับทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับตัวนี้เนาะ เป็นรางไม้นะครับรางไม้ฮกฟ้าทั้งลำนะครับ สำหรับกระบอกนี้ลูกค้าก็ จองไว้แล้วครับเดี๋ยวอะไรมาก็พร้อมส่งนะครับส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้เนาะ ท้ายก็จะตัดตรงนะครับ สำหรับกระบอกนี้เนาะ ทรงกำคอนะครับ แก้มก็จะเป็นคนละแบบนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับจะเอาแบบไหนนะครับ ทำได้หลายรูปแบบนะครับแก้มถ้าทรงกำคอนะ แล้วแต่สั่งนะครับหรือว่าลูกค้าจะออกแบบเองก็ได้นะครับ ลักษณะแก้มเนาะ แต่ถ้าเป็นทรงกำคอนี่ผมจะไอ้แกะลาย checker ให้ทุกกระบอกนะครับ ทั้งคอทั้งกระโจมมือนะครับ ครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับหรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ 0812815459 นะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ